นะ
มา
ลองทำสิ
แม่โยน
แม่โยนก่อนนะ
เออ
<laughs> ไม่ได้
แม่พี่ดาหนูมั่ง
ไหนหนูลองสิ นี่หนูต้องจับตรงนี้ จับฝา
โอเคมันเดี๋ยวมันจะทำได้เหรอ
จับทางนี้
เอา
นี่จับอย่างนี้
โอเค
เดี๋ยวก็โดนหัวตัวเอง โอ้โยนมาทางนี้สิ
อุ้ย
ใกล้แล้วใกล้แล้ว อันนี้แม่ทำให้ดู
<laughs>
เกือบได้ ที
ไม่ต้องทำใหม่บ้าง
เอาใหม่นะ ตานี้ได้แน่ๆเลย
เออ
โอ้ย
อุ้ยได้อะเมื่อกี้
อีกนิดเดียวเอง
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเราทำบ้าง โอ้ อุ้ย
ของโมดหรือเปล่าอ่ะ อีกทีนึง โอ้ยไม่ได้อ่ะ โอ้ยไม่ได้อ่ะ
ต้องเอาขวดใหญ่ ต้องเอาขวดเล็กก่อน
เออ ขวดน้ำเยอะสิ
เอาไม่ได้
โอ้ยไม่ได้อ่ะ
อ่ะแม่เราทำมั่ง
อุ้ยเกือบโดนมือหนูอ่ะ
อืม งั้นหนูทำอะไรกัน จะเอาน้ำเยอะกว่านี้มั้ง
ไม่ไม่ไม่เอาแค่นั้นแหละ
ไม่ต้อง
นี่เอาเอานี่มันทำง่าย โอ้ย
เราเปิดดูอ่ะ
โอ้ย มิ้วหูแม่แตกแล้ว โอ้ยเกือบได้
อุ้ยได้
ได้อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง
โอเค
โอ้ย
หน้าบ้านดูดูอะไร ดูดูอะไรอะอะไรอะ
อะไรอ่ะ โดนยัง
เดินแล้ว
ตั้งได้เหรอ
อืม
จริงอ่ะ
ไม่ทำไม่ได้
โกหกหรือเปล่า
ไม่ใช่
แล้วแม่ทำได้
เฮ้ยเฮ้ยแม่แก
เย้ของ
เย้ เฮ้ยหนูว่าหนูอีกทีบ้าง
เฮ้ยแม่ทำได้น้องมิว
อุ้ยแม่ทำอย่างนี้กัน อุ้ยหนูทำได้อ่ะแม่ทำอย่างนี้จับเลย เอ้ยแม่ทำผิดอ่ะ
แม่
แม่ แม่ต้องไปอย่างนี้
มั่วละมั่วละหนูอ่ะ
แม่ต้อง
เขาจับโยน
ไม่ นี่ แม่แม่ ว้าย
ได้ทีเดียว ไหนปะ
ทำอย่างนี้
จับวางเลยลูก <laughs>
ลินเราไปทำอย่างนี้กัน อุ้ยเกือบได้เลยเมื่อกี้ อุ้ย
โอเคพอแล้วค่ะ
ไม่ยังไม่พอยัง